สำหรับนักปฏิบัติถ้ามีความฉลาด ในการเจริญอานาปานุสติกรรมฐาน ตามแบบฉบับที่พระพุทธโฆษาจารย์ทรงรจนาไว้ ว่าจะต้องปฏิบัติตามนี้ในอันดับแรก พยายามกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกเพียงแค่จมูกกับริมฝีปากก่อน ควบคุมกำลังจิตให้กำหนดรู้เพียงแค่นี้ได้ ถือว่าเป็นการดีในอันดับแรก ต่อมาเมื่อจิตละเอียดลงจิตเริ่มเป็นสมาธิมากขึ้น ก็จะมีความรู้สึกเองว่าลมกระทบที่หน้าอกข้างใน เวลาลมไหลเข้าไปถึงข้างในจะมีความรู้สึกว่าลมกระทบ แล้วถ้ามีจิตละเอียดยิ่งไปกว่านั้นสมาธิสูงขึ้นก็จะรู้สึกว่ากระทบถึงสามฐาน ทั้งนี้ก็ต้องดูกำลังใจหรือกำลังสมาธิของตนเองเป็นสำคัญ ถ้ากำลังใจยังอ่อนอยู่ก็ใช้ฐานเดียวเป็นฐานแรก อันนี้เป็นเครื่องสังเกตอยู่อย่างหนึ่ง ถ้าหากว่าสามารถรู้ลมหายใจเข้าออกกระทบได้ฐานเดียว อย่างนี้ท่านบอกว่าจิตของท่านผู้นั้น มีระดับสู่ขณิกะสมาธิเรียกว่าสมาธิเล็กน้อย และก็ยังไม่สามารถจะทรงอารมณ์ได้นานนัก อารมณ์แห่งการเจริญสมาธิในด้านอานาปานุสติกรรมฐาน ควรจะปล่อยไปตามความสบายของจิตจะใช้อารมณ์บังคับมากเกินไป เพราะว่าถ้าใช้อารมณ์บังคับมากเกินไปจะกลายเป็นโรคเส้นประสาท เมื่อจิตจะทรงความฟุ้งซ่านก็จะต้องดึงเข้าไว้แต่การดึงระหว่างนี้จิตใจจะไม่ทรงสมาธิจะเกิดความกลุ้ม ถ้าอาการอย่างนี้เกิดขึ้นท่านนักปฏิบัติทุกท่านต้องระมัดระวัง รู้จักอาการยืดหยุ่นของจิต รู้จักการผ่อนสั้นผ่อนยาวตามแบบฉบับที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำเพราะว่าในวิสุทธิมรรคเช่นเดียวกัน ท่านพระพุทธโฆษาจารย์ได้แนะนำไว้ ว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา ทรงตรัสแนะนำว่าการเจริญสมาธิจิตในด้านอานาปานุสติกรรมฐาน คือจะควบคุมอารมณ์จิตของตนนั้นไม่ให้เกิดอารมณ์ฟุ้งซ่านในด้านของโมหจริตและวิตกจริต พวกนี้มีอารมณ์ฟุ้งซ่านมากควบคุมกำลังใจไม่อยู่ อารมณ์จิตไม่มีความเข้มแข็ง ฉะนั้นจะต้องดูกำลังใจของตน ถ้าวันไหนมีอารมณ์พอสบายสามารถจะทรงได้ตามเวลาที่ต้องการอย่าให้มากนักในระยะต้น ให้เวลาน้อยๆคุมให้ทรงอยู่แต่ว่าเวลาน้อยๆอย่างนี้ก็อย่าเพิ่งคิดว่าจะสามารถบังคับจิตได้ทุกขณะ หรือทุกคราวที่ต้องการ ในการบางครั้งจะใช้เวลาเพียง3 นาทีก็ไม่สามารถจะคุมอารมณ์จิตได้ และก็ไม่ต้องพูดกันถึงว่าฐาน3ฐาน เอาเพียงแค่ฐานเดียวฐานแรกคือที่ปลายจมูกก็ไม่สามารถจะบังคับได้ อารมณ์ใจของคนมีความไม่แน่นอน การเจริญสมาธิขึ้นอยู่กับร่างกายเป็นสำคัญเหมือนกัน ถ้าร่างกายไม่ดีสมาธิก็ไม่ทรงตัว ทางนี้ก็ต้องยกเว้นพระอริยเจ้า ถ้าพระอริยเจ้าแล้วคำว่าร่างกายดีหรือไม่ดีไม่มีความหมาย ในอีกรายการหนึ่งกรรมฐานที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงสอน ก็ไม่ใช่สอนแต่เฉพาะอารมณ์ทรงตัวอย่างเดียว มีกรรมฐานที่ต้องใช้ปัญญาคิดมีอยู่เหมือนกัน ฉะนั้นถ้าวันไหนหรือเวลาใดจิตต้องการคิด ก็พยายามหากรรมฐานที่มีอารมณ์คิดซึ่งมีอยู่มากด้วยกัน เช่นในอนุสติ9เว้นอานาปานุสติ หรืออสุภกรรมฐานพรหมวิหาร4กายคตานุสติจตุธาตุเวฐาน4อาหารีปฏิกูลสัญญา และมรณานุสติ ยังมีอุปสมานุสตินึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ มีมากด้วยกัน กรรมฐานที่องค์สมเด็จพระพิชิตมารทรงแนะนำให้ฝึกโดยใช้อารมณ์คิดในสมถภาวนามีมาก หรือในมหาสติปัฏฐานทั้งหมดเว้นอานาปานุสติ ก็เป็นกรรมฐานใช้อารมณ์คิดทั้งหมด นี่ถ้าจิตต้องการคิดก็คิดอยู่ในขอบเขตในกรรมฐานที่เราพอใจ นี่เป็นแนวทางแห่งการปฏิบัติเป็นกรรมฐานที่จะให้ได้ดี หรือว่าจิตมีสภาพคล้ายๆกับม้าพยศ พระพุทธเจ้าว่าอย่างนั้น การจะฝึกม้าพยศให้อยู่ในขอบเขตตามที่เราต้องการให้มันปฏิบัติเป็นของยาก ขณะใดถ้ากำลังใจมันดีมันมีความอ่อนโยน เรียกว่าไม่ดื้อไม่ได้ขณะนั้นแล้วก็ฝึกได้ตามที่เราต้องการ แต่ขณะที่มันจะเกิดพยศขึ้นมาความดื้อด้านปรากฏ จะทำยังไงก็ดีเจ้าม้าตัวนี้มันจะไม่ยอมรับฟังคำสั่งและคำแนะนำของเราทั้งหมด มันจะต้องพยศไปตามแบบฉบับของมัน อันนี้เราทำยังไง ทำยังไงจึงจะบังคับไม้เข้าเส้นทางและปฏิบัติตามที่เราต้องการได้ คำแนะนำขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงแนะนำไว้ว่าถ้าจิตมีอารมณ์ฟุ้งซ่านบังคับไม่ได้จริงๆก็จงเลิกเสีย แบบนี้ประการหนึ่ง ปล่อยไปจึงคว้างจึงทั้งจะมีอารมณ์เรียบสบายจึงเริ่มทำนี่สำหรับท่านที่นิยมอัตตกิลมถานุโยคถ้าฟัง ก็อาจจะคิด ว่าวิธีนี้เป็นวิธีขี้เกียจ ทางที่ดีก็ควรจะบังคับจิตให้มันทรงตัวให้ได้ ถ้ามันไม่สามารถจะเป็นไปตามที่เราต้องการก็ต้องบังคับมันจะเป็นจะตายเราก็ยอม แต่อาตมาคิดว่าวิธีนี้ อาจจะพอทำได้ แต่ก็ขอยืนยันว่าทำดีไม่ได้ เพราะไม่ใช่โอกาสที่เพิ่งทำได้อย่างนั้นในระยะแรก การที่จะบังคับอารมณ์จิตได้อย่างนั้นต้องเป็นเรื่องของบุคคลผู้ทรงฌาน เคยทรงฌานมาได้แล้วเคยบังคับจิตให้อยู่ในขอบเขตได้แต่บางวัน มีบางขณะบางโอกาสที่จิตมีอารมณ์ซ่านเกินปกติ ท่านนี้จะบังคับจิตได้ว่าถ้าไม่ดีจะไม่ยอมเลิก ถ้าทำอย่างนี้ตัดสินใจเด็ดขาดว่าเลือดเลือเนื้อจะเหือดแห้งไปก็ตามที ชีวิตจะสิ้นลมปราณก็ตามที จะไม่ยอมเลิกในเมื่อถ้าจิตไม่ทรงอารมณ์เป็นฌานตามปกติเท่าที่เคยได้มา ถ้ามีอารมณ์เข้มข้นอย่างนี้จิตที่เคยทรงสมาธิไว้แล้วเราก็สามารถจะบังคับให้ทรงตัวได้ภายในเพียงอย่างช้าเพียง2 นาที จิตก็จะทรงอารมณ์เป็นฌาน อย่างนี้บังคับได้การบังคับให้ตามกาลตามเวลาที่ต้องการนะต้องรู้กำลังของจิต ไม่ใช่ก็จะเห็นเขาทำได้เราก็จะทำได้ ทีนี้ตามนัยยะที่องค์สมเด็จพระจอมไตรท่านทรงตรัสที่พระพุทธโฆษาจารย์นำมารจนาไว้ ท่านบอกว่าถ้าบังเอิญจิตบังคับไม่ได้จริงๆมันฟุ้งซ่านมากแต่เราก็ไม่ยอมเลิก ถือว่าถ้าวันนี้ถ้าไม่สามารถจะบังคับจิตให้ได้ดีเพียงใด ตามที่เราต้องการเราจะยอมตายเสียดีกว่า แต่ก็แต่ว่าต้องใช้วิธียืดหยุ่น อย่าใช้เกณฑ์บังคับเครียด คนเราถ้าบังคับกันจริงๆไม่ไหวก็ต้องใช้การปลอบโยนตามใจกันบ้าง เพื่อให้เขาผู้นั้นมีใจอ่อนเห็นเหตุเห็นผล ข้อนี้มีอุปมาชั้นใด แม้แต่องค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงแนะนำเรื่องจิตนี้เหมือนกัน ว่าเห็นท่าว่าจะฟุ้งซ่านมีความดื้อด้านแข็งแกร่งจริงๆพระองค์ก็ทรงแนะนำบอกว่าปล่อยไปเสีย ไม่ควบคุมไม่บังคับไม่ทรมาน ปล่อยจิตให้คิดพล่านไปตามความประสงค์ แต่ว่าคอยทรงสติสัมปชัญญะเขาไว้คุมไม่ว่าท่านเลิกคิดเมื่อไหร่จะจับให้ทรงสมาธิทันที ทรงตรัสว่ามีอุปมาเหมือนกับบุคคลผู้ฝึกม้า คนที่ฝึกม้านี่แต่ว่าม้ามันพยศจริงๆไม่เข้าเส้นทาง ท่านสอนให้กอดคอม้าไว้ และปล่อยให้ม้าวิ่งไปจนกว่าจะสุดฤทธิ์มันจะไปไหนก็ให้มันไปของมันตามอัธยาศัยให้มันวิ่งไปตามบทตามเพลงของมันวิ่งไปนานๆเข้าในที่สุดก็เหนื่อย เมื่อเหนื่อยแล้วตอนนี้เราจะบังคับให้ม้าเดินไปทางไหนก็ได้เพราะมันหมดฤทธิ์ อย่าบังคับให้เข้าเส้นทางตามที่เราต้องการได้โดยง่าย ข้อนี้มีประมาณชั้นใด องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงแนะนำว่าถ้าจิตมีอารมณ์ฟุ้งซ่านจริงๆบังคับไม่อยู่ องค์สมเด็จพระบรมครูทรงแนะนำให้ปล่อยให้มันคิดไปตามอัธยาศัย การนับลมหายใจเข้าออกก็ดีนับ1 ถึง 10เพียงแค่ 2-3 วันอารมณ์จิตก็สบาย นับไปถึง 20-30 จิตก็ยังไม่เลิกสบายยังทรงตัว ถ้านับไปถึง1 เดือนนี้จิตจะทรงเป็นสมาธิได้อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงแบบสบายๆเป็นปกติ น้อยวันนักที่จิตจะมีอารมณ์ฟุ้งซ่านอันนี้ฝึกมาแล้ว ทำแล้วจึงกล้ายืนยัน ในแบบฉบับหนึ่งที่องค์สมเด็จพระพิชิตมารทรงตรัสว่าจิตมีสภาพคล้ายมาพยศอันนี้อาตมาก็ทดลองแล้วเหมือนกัน วิธีนี้รู้สึกว่าเป็นวิธีที่ดีมาก การนับนั่นหมายถึงว่าจิตที่มีอารมณ์แข็งกร้าวไม่มากนัก ยังพอทนนับกันได้ แต่จิตบางขณะจริงๆจะว่าจะนับ1 ถึง 10เลย1 ถึง 3นี่มันก็คุมไม่ไหวมันฟุ้งซ่านเสียจริงๆถ้าหากว่าตกอยู่ในอารมณ์อย่างนี้แล้วก็ต้องใช้วิธีหลังคือการฝึกมาพยศ ปล่อยให้จิตคิดไปตามอัธยาศัย เท่าที่สังเกตมา ไม่เคยเห็นว่าจิตจะคิดไปถึง20 นาที ว่าเดี๋ยวเดียวคือชั่วครู่หนึ่งก็สงบไม่อยากคิด ตอนนี้จับอารมณ์ของจิตคือจับลมหายใจเข้าออกให้ทรงตัว จิตจะสามารถทรงอารมณ์ได้แนบสนิทมีความสุขมีความสบายมีความเยือกเย็น อย่างเร็วที่สุดจิตจะตั้งอยู่ในปฐมฌานนี่เป็นอย่างเร็ว ถ้าอย่างดีจะดีกว่านั้นแล้วก็ทรงอารมณ์แนบสนิทมีความสุขมาก ฉะนั้นขอพระโยคาวาจรทั้งหลาย ที่เป็นนักปฏิบัติในด้านอานาปานุสติกรรมฐาน เป็นพยายามอย่าฝ่าฝืนคำสั่งและคำแนะนำขององค์สมเด็จพระพิชิตมาร ให้มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าเวลานี้เรากำลังเป็นผู้รับการฝึก ยังเป็นผู้ที่ต้องมีการต่อสู้และเป็นการฝึกซ้อมเท่านั้นเตรียมไว้ต่อสู้กับข้าศึก จนกว่าจะมีกำลังใหญ่ นี้สำหรับอานาปานุสตินี้ถ้าปฏิบัติได้จริงๆเป็นกรรมฐานที่มีกำลังสูงมาก สามารถทรงได้ถึงฌานสี่ แต่ตามแบบท่านบอกว่าถ้าบุคคลผู้ปรารถนาพุทธภูมิ สามารถทรงได้ถึงฌานห้าแต่ความจริงฌานห้ากับฌานสี่มีอะไรไม่แตกต่างกัน มีสภาวะเช่นเดียวกันแต่แยกเอาเป็นวิตกกับวิจารสองรายการนี้เป็นอันดับต้นเสียเป็นปฐมฌาน ถ้าสำหรับฌานสี่ก็ใช้วิตกวิจารกับปีติสามอย่างเป็นปฐมฌาน สำหรับฌานที่สองก็ตัดวิตกวิจารนับตั้งแต่ปีติสุขเอกคตาขึ้นไป เป็นฌานที่สอง ถ้าฌานที่สามตัดปีติทิ้งไปเหลือแต่สุขกับเอกคตา ถ้าฌานที่สี่มีสองตัดสุขทิ้งไปเหลือเอกคตากับอุเบกขา ตอนนี้วิธีที่ขอร้องมา อาตมาทราบว่าต้องการจะใช้เป็นเครื่องมือสำหรับบุคคลผู้ปฏิบัติใหม่ ในการที่ทรงรู้จิตทรงกำหนดรู้จิตว่าฌานที่หนึ่งมีลักษณะเป็นอย่างไร ตอนนั้นก็กำหนดรู้แบบนี้ สำหรับปฐมฌานยังมีอารมณ์หยาบ มีความรู้สึกลมหายใจเข้าใจออกรู้สั้นรู้ยาว และจิตใจมีความเปลือบปราบปลื้มมีความอิ่มเอิบมีความสุขจิตทรงอารมณ์ หูได้ยินเสียงภายนอกชัดเจนแจ่มใส รู้เรื่องที่เขาพูดหรือว่าเขาทำอะไรเขากล่าวอะไรรู้ฟังได้จำได้ทุกอย่าง แต่ถ้าว่าอารมณ์ไม่รำคาญในเสียงนั้น ขณะที่จิตทรงสภาพแบบนี้ท่านเรียกกันว่าปฐมฌาน สำหรับฌานที่สองและที่สามอาตมาจะไม่ขอกล่าวเพราะขอกล่าวเฉพาะฌานที่สี่ สำหรับฌานที่สี่เนี่ยแบ่งออกเป็นสองตอนคืออย่างหยาบกับอย่างละเอียด สำหรับอย่างหยาบเมื่อพิจารณาไปภาวนาไป พิจารณาลมหายใจเขาออกไปจะรู้สึกว่าอารมณ์เบาลงไปทุกทีทุกที ในที่สุดจะมีความรู้สึกเหมือนว่าไม่หายใจ แต่อารมณ์ใจจะทรงตัวจิตจะมีความสุขหูได้ยินเสียงภายนอกแม้แต่เสียงดังมากๆอย่างเครื่องขยายเสียง อยู่ใกล้ๆแต่จะฟังเสียงแว่วๆนิดๆเท่านั้นอย่างนี้เป็นฌานสี่อย่าง ถ้าเป็นฌานสี่ละเอียดหูจะดับเสียงหมด เรียกว่ากายกับจิตแยกกันเด็ดขาด เวลานั้นยุงจะกินลิ้นจะกัดไม่มีความรู้สึกตัว เพราะจิตไม่ยอมรับรู้เรื่องการสัมผัสทางร่างกาย ถามว่าจิตไปไหนจิตอยู่ที่เดิม แต่ว่าไม่รับทราบในเรื่องการรับสัมผัสของประสาท เรื่องกายก็เป็นเรื่องกายเรื่องของจิตก็เป็นเรื่องของจิต ในตอนนี้บางท่านอาจจะคิดว่าบางทีไปเห็นท่านผู้ทรงฌานสี่ ไปเรียกไม่ได้ยินท่านนั่งก็ยังดีอยู่ ถ้านอนไปดีไม่ดีก็คิดว่าท่านผู้นี้ตายไปเสียแล้ว ถ้าบังเอิญท่านผู้นั้นตั้งเวลาอารมณ์จิตไว้ ว่าจะทรงฌานสี่อยู่นี้ ประมาณ 2-3 ชั่วโมง อารมณ์ของจิตก็จะตัดความรู้สึกของประสาทภายในระยะที่ต้องการไว้ ในขณะนั้นคนจะไปเรียกหรือจะไปสั่นกายจะไม่มีความรู้สึก เรื่องนี้ก็มีมามาก ที่เกิดการเอะอะโวยวายกันหาว่าท่านผู้นั้นตาย แต่ถึงเวลาที่ท่านตั้งกำหนดไว้ก็ปรากฏว่าท่านก็มีความรู้สึกมีความปกติของร่างกายมีหน้าตาอิ่มเอิบมีความผ่องใสมีอารมณ์ชื่นบาน นี่อารมณ์จิตที่เป็นฌานแม้แต่ปฐมฌานก็ดีและต่ำลงมาขั้นปีติก็ตามจิตจะเป็นสุขหน้าตาจะชื่นบานเป็นปกติ เป็นหน้าที่ไม่มีอาการเศร้าหมองเวลานั้นจิตจะมีความสุขมาถอนจากฌานและวันทั้งวัน ปัญญาจะมีความเฉลียวฉลาดสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้แบบสบายและโดยคล่องแคล่ว นี่ถ้าหากว่าท่านนักปฏิบัติสามารถทรงอารมณ์จิต ในอานาปานุสติกรรมฐานได้ตั้งแต่ฌานที่หนึ่งขึ้นไป จนกระทั่งถึงฌานสี่จะเป็นตอนใดก็ดีก็รู้สึกว่าเป็นคุณเป็นประโยชน์มาก เพราะว่าอารมณ์แห่งปฐมฌานไม่มีความรำคาญในเสียง สามารถทรงอารมณ์ตามที่ต้องการได้อย่างนี้ก็เชื่อมีว่ามีประโยชน์ใหญ่ ถ้าหากว่าสามารถทรงฌานสี่ได้ก็ยิ่งดีหนักเพราะปัญญาเกิดมาก นี่เวลาที่จะเจริญวิปัสสนาญาณก็ดีหรือพิจารณาในสมถะกองใดกองหนึ่งก็ตาม ก็สามารถใคร่ครวญอยู่ได้นานตามความต้องการ และความรู้สึกของปัญญาก็จะมีความเฉียบแหลมจะมีความฉลาด สามารถวินิจฉัยได้อย่างรวดเร็ว ถ้ายิ่งจิตทรงสมาธิถึงฌานสี่ด้วยก็ยิ่งมีกำลังปัญญาแจ่มใสมากมีความเข้มแข็งมากมีความคมกล้ามาก สามารถจะวินิจฉัยพิจารณาเหตุใดๆในสมถะก็ดีวิปัสสนาก็ดี ให้เข้าถึงของจุดของความจริงได้ง่ายแสนง่าย แต่ความรู้สึกในการพิจารณาหาเหตุหาผลปัญญาของตนที่เกิดในขณะนั้น ทุกท่านที่ผ่านมาแล้วอาตมาเคยถามว่าความแจ่มใสของจิตความคมกล้าของปัญญาในตอนนี้ ใครจะสามารถนำอธิบายและเขียนได้บ้างไหม ทุกท่านไม่มีใครตอบว่าอธิบายและเขียนให้คล้ายคลึงได้จะว่าแต่เหมือน คำว่าเหมือนไม่มีทาง เรียกเขียนเทียบเคียงกันไปหาความจริงสัก 10% ใน 100% ของความรู้สึกในขณะนั้นก็ไม่สามารถจะทำได้ ทั้งนี้ก็เพราะว่าอารมณ์ในตอนนั้นละเอียดมาก มีปัญญาเฉียบแหลมมาก พรรณนาด้วยตัวหนังสือและวาจาไม่ไหว นี่การเจริญอานาปานุสติกรรมฐานเป็นกรรมฐานที่มีความสำคัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ถ้าท่านผู้ใดสามารถเจริญอานาปานุสติกรรมฐานทรงฌานสี่ได้ตามความต้องการ ท่านผู้นี้สามารถกำหนดรู้เวลาตายของตนได้ รู้เวลาแน่นอนว่าเราจะตายเมื่อไหร่ อายุเท่าไหร่ เวลาใดอาการที่จะตายนั้นจะตายมีด้วยอาการอย่างไหน นี่รู้ได้ละเอียดอ่อจะบอกได้แม้แต่วินาทีที่จิตจะเคลื่อนออก นี่เป็นกำลังของอานาปานุสติกรรมฐานย่อมมีผลอย่างนี้เป็นอันว่าสำหรับอานาปานุสติกรรมฐานนี้อาตมาก็ขอถวายพระพรโดยย่อไว้แต่เพียงเท่านี้